โอ้เราไปเล่นสี่จอไหมโฟ People ิลไหมกามินโอเคค่ะโอเคฟ p นะสวัสดีพี่พี่เดจทุกทท่านครับเดี๋ยวพากามินไปซิ่งดีกว่าต้นนี่ต้นนีกต้นนีโอ้ยกาโอามินดีอลโหมอจา <목소리> 아 근데 지금 저기 둘다쓰서 우리가 티박이에 너무 너희 다피미네다피미네 마이 피 말리 네. 네, 네, 면วัสด no, oh, 상민. 헬로. 헬로. 예, 암초. 베스트업이. 오케이 베스트업이. 오케이 오케이 오케이. 베이오이오히키아니 서포트 히. 라우 좀티. 파이팅 좀티. สุวย้อนเลยลูกเพียรโชคดีโชคดีสุวย้อนเลยลูกเพียรช่วยสู้ห่พัีพีดดจีลุยกันนะพี่ทิพย์อยู่ไหมจ๊ะพีโรกิไอนี้ซับพอร์ตเบสออฟพีไม่เปตาพี่มีหน่อยแล้ว พี่พี่เจ้าทวิตเตอร์ทวิตเตอร์พี่ชีระชัยสวัสดีครับพี่ชูก้าเจี๊ยบสวัสดีครับพี่ออสทุกคนช่วยกันนะทริตเปิร์ทริตเปิร์ทริตเปิร์เลสโก้เลสโก้เลสโก้ทริตเปิร์เลสโกพี่เจ๊ขอบคุณครับพี่จีบขอบคุณครับขอบคุณครับพี่จีบพี่แอมสวัสดีจ้าถามพี่มีมาหน่อยแล้วซางมินโซสตรอง ได้เลยครับทุกคนเยวช่วยกันครับช่วยกันดาเลเดจีก้ยโอ้ยโอ้ยโยโอ้ยโจ้ยโอ้ยโอโอ้ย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 โ้โอ้อ้อ้ยอยโออ้ยโอ้ยโ้ยอยโอ้ยยิโออยอยออยยยลยออโ้โโก้ ทุกคนครับชาเลนจ์มาแล้วครับพี่พีเป็นเพื่อนทุกคนครับห้องเราช่วยกันนะพี่จีสวัสดีครับช่วยกันนะพี่ทิพรัตน์พี่ปอดอสวัสดีรีฟเปพลครับซีฟเพลครับคุณสำนักครับคุณสำนักครับโอเคห้าสิบสามคนทุกคนเอาดิวจดไปด้วยกุหลาเอาดิวจดไปด้วยกุหลาบแล้วเตรียมตัวให้ดีเตรียมตัวให้ดีจดไว้ก่อนจดไว้ก่อนจดไว้แล้วเล็กฟาวฟาวเวฟาวส่วยอดไอ้ลวนเพี้ยน No more e go yes. oh, you she, therix, Let's go! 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 let us go let us go let us go let us let us go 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 let us let us go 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 ทรีปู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 ทรีปีปูทรีปูทรีป Go, go, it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  go, go, everybody triple, everything triple, everything triple. Every single triple. Three seconds, triple. Every single triple. มาเลย Booster Booster Let's go Let's go Daydream Booster เป็นโอเค Booster Carbon Black Hero Gear Hero Gear 20 feet ทุกคนทุกคนช่วยกันเลยทุกคน Popcorn Booster Booster 20 feet Booster Popcorn Emoji ไว้นะ Popcorn Thank you Daydream Let's Play ผีชันตาเป็น Little B ผีชันตา Shout out to Popcorn Emoji everyone

โอ้โอ้โอเคบูซาบูซาฮิตบูซาฮิตเล็กไหมครับเล็กไหมครับบูซาบูซา moment to buser to buser let's to ม u e r ทุกคนเดนจี let's go ทุกคนเดนจี let's go พิชิตตาพิชิตตา let's go พิชิตตาไปเร็วพิชิตตา let's go let's go เดนจีขามา Wow! Oh, coming, just yes, coming up, There's coming. Up. Come on, come on. He's doing up! up. He's doing yeah. up! Song, song boost, kill, kill, my team, got my team. Let's go, let's go. Crazy.

Okay, one more. <laughs> Last this yes. yeah, yes. to win. Best of T, best of here, Everyone, call let's go. Everyone here, let's go. Star on, on. let's go. everyone This coming this Jean is too high right now. Crazy. Come on, Come on. come on. Okay, one more. one more. challenge. come on, โอเคต้าพี่มีมาเร็วการชูมาเร็วโอเคตาวาลีตาวาลีคามินตาวาลีคามินสมอล I'm sorry Sangmin I'm sorry yeah Diloki Sangmin บอกพี่ Jangan จุจู Sangmin บอกพี่ต้าจุจู Diloki Are you ready? Are you ready? เด레지่อายู u รดเดอร์팝콘ุณบอก Let's go ฉันกคั Let's go grab l e s go g Let's go g a What What เจ๋งเอ้ยนี이게무슨일이야무슨무슨팝콘나나ครับพี่ี่ครับรอเลเครับพี่ผมไม่มีบูสเตอร์เลยผมไม่มีเลยนะ รอรอชาเลนจ์ให้ได้แล้วค่อยบูสเตอร์นะครับพี่พีเดจีครับ n า m b e r o n สาวิสานมาครับมาช่วยกันทุกคนห้องเราห้องกามินช่วยกันนะทุกคนชาเลนจ์ได้แล้วท่านชาเลนจ์เสร็จแล้วโยนนัวไม่หน่อยนะครับเกมสุดท้ายแล้วแพ้นี่กลับเรียบด่วนแล้วพี่เปาขอบคุณใจส้มจ้า Triple นะ Triple นะเอาให้ได้นะเดย์จีแฟมิลี่ซงมิน잔인하다고 ขอโทษนะคะัยูนี่ไม่ไม่สิบตอโอเคสี่พันสี่พันทุกคนสี่พันสี่พันทุกคนพวกเราข้ามน ข o o 4,000 point ทุกคนทุกคนเฮขนไม่ทุเสีพันครับบูเตอร์บูสเตอร์บูเตอร์บูตรบูเตอร์โอเคบูเตอร์บูเตอร์ Our t r p l e พันเดวองพัน n e One o e e o ั e n e o ั e o ัง o ั e One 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 o n One o n n e o ั e o ั e n e วั e One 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 o ั

บูซาบูซาโคจบุูซาฮีโร่กิีพูสักับทีพูสักับทีพสัทุกคนช่กันหน่อยแล้วพิกเลือทุกคนบีบีปดเลยปาดเลยบูซาอ่ีบูอพักุคทุกคทุกคนทุคนทบคุกคนทุทุกคทุกคนคนทุคุกคุกคคุทุค คนยาาช่วยกันหน่อยเร็วพี่เดจจีจ๋ามีบุญไดอยู่มีบุญได้อยู่มองเราพี่ลรงจีพี่มีมาแล้วชงกุญแจวิสัยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดลเลจทรีเดยเดวิลเลจแครซี่พี่พี่เดจีถ้ามีรวมโยนให้หน่อยนะจัสนาทีสุดท้ายสองอันครับพี่ต้องโยนนะพี่พี่เดจีนาทีสุดท้ายถ้ามีรวมต้องโยนนะเกมสุดท้ายแล้วครับถ้ามีรวมต้องโยนครับ มีนูนยนได้เลย2องันครับนี่นาทีนาคมนี่นาทียนนัวไม่หน่อยครับพี่พีเดียจีครับเรามีนัวไหมครับโอเคบูสเตอร์2องัน Let's go Let's go Hero G Let's go Last m a t Last m a t ขอให้ติดนัวขอให้ติดนัวท่าลค่ขอให้ติดนัวคคอมขวัญลับของขวาญลับสิเกทกีพี่สิเกทกีบูสเตอร์ บูสเตอร์พี่ชันยาพี่ชันตาไปเร็วเดจีไปเร็วเดจีเลิกกเร็วพี่ชันตาบิพย์อยู่ไปบูสเตอร์สุดท้ายแล้วบูสเตอร์สุดท้ายบูสเตอร์สุดท้ายพี่าราบอนทีสุดท้ายสุดท้ายบูสเตอร์สุดท้ายสิบวิไก่เตปมเจ็ดพุมห้าพมสี่พุ่มสามพุ่สองม 팝콘! m <laughs>